มาเจอกันนะเพคะ
ฝากผลงานไม่ว่าจะเป็นพระเอกศรรามหรือว่านางเอกน้องปอยไว้กับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดและชมด้านหน้าเวที ติดตามรับชมการแสดงกันต่อจากท้องเรื่องมายาพิศวง และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับลิเกคนรอคนสวย ประจำทีมงาน พระเอกดอกดินลูกท่าเรือ กราบเพราะว่ารับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวที คืนนี้รับบทเป็นเจ้า นามว่าทรงบดินทร์ครับแต่นอกเรื่องยังผ่อนรถผ่อนบ้าน ผู้เป็นบิดานะครับ ของกิษดากับภารดล และติดตามไปด้วยฐานองครักษ์ทั้งสอง ไอ้หนุ่มคนโก้น้องโดนัท นี่ครับ พร้อมด้วยน้องนิวแววเซา น้องโดนัทเข้ามาตาจะเจ็บครับเพราะเดินชนประตู
นะ มลัง ปัญจคร องค์จอมนคร ครองเขต สันตินิวงศ์ คงนิเวศ กระเดื่องเดช สูงเด่น ปวงราษฎรมีสุข เรื่อง ความทุกข์ไม่มี เพราะต่างอยู่ดี กินดี ได้ทำหน้าที่ ไม่เว้น พระชัยหลักธรรม นำทาง จึงอยู่กันอย่าง ร่มเย็น
คอยรับใช้ อยู่ใกล้ชิด ยอมมอบ ชีวิตถวาย เพื่อทรงบดินทร์เราทำได้ เราไม่ กลัวตายตื่นเต้น
ขุนพลหนุ่ม ในสำนัก ผมมียศศักดิ์ อภิสิทธิ์ เป็นข้า รับใช้ อยู่ใกล้ชิด ยอมมอบชีวิต ไม่เว้น ถวายชีวิต ไม่คิดวันวาดยอมแม้เลือดสาดกระเซ็น
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เอาเดี๋ยวมีรางวัลออนไลน์ไปหนู ซ้ายมือด้านโน้นเลย
เชิญ เสด็จแม่อุ้ย เสด็จพ่อ
พ่อลูกพ่อ
รับรางวัลก่อน
ขอบคุณครับ
ฝ่าบาท
ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับ
ขอบคุณนะเอิญนะครับขอบคุณครับ
เสด็จประทับก่อนพะยะค่ะฝ่าบาท
มอบให้กับเสด็จบดินแล้วก็
ขอบใจมาก
น้องโดนัทของเรา
ขอบคุณแม่ราตรีด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอเวลานิดนึงครับขอบคุณ
ขอบคุณแม่อ๋อยด้วยครับ จะมาหาใช้นะนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอเดชะ กระหม่อมกฤษดา ลูกของเสด็จพ่อที่เสด็จพ่อรักนิดเดียวมาเข้าเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมขนาดพูดยังไม่สนใจเราเลย
ขอบคุณครับ คุณแม่ญาติด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณสักครู่นะครับ
เสด็จพ่อ
ว่าไงลูกไอ้หนู
นี่เมียใหม่ใช่ไหม ฮะ
หวัดดีหวัดดีแม่ย่างอลูก
แม่สวัสดีครับ
ฝ่าบาท
ครับ
เห็นไหมแม่เจ้ากระบังไม่เคยตกเลยนะลูกนะ ขอบคุณแม่ญาติ
ครับอ๋อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ญาตินะครับ
ขอบคุณครับโอ้ฝรั่งฝรั่ง ขอบคุณนะครับครับขออนุญาตเก็บก่อน
กฤษดาลูก ทำไมวันนี้ มาขึ้นเฝ้าพ่อแต่เช้าตรู่เชียว
ก็
ฮะ
กระหม่อมฉันรีบมาเข้าเฝ้าเพื่อเสด็จพ่อมีเรื่องจะวางใช้กระหม่อมฉันก็จึงรีบมาปฏิบัติเสด็จพ่อเพราะความคิดถึงพระเจ้าค่ะ
คิดถึงพ่อ
พระเจ้าค่ะ อ้าวท่านพี่
กฤษดา
เชิญประทับก่อนพระเจ้าค่ะ
พระดอนนันทยา
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ขอบคุณด้วยเบค่ะ
เจ้าทั้งสองคนพร้อมหรือยังลูกฮะ
เอ่อกระหม่อมฉันตั้งใจจะมาทูลถามเรื่องวันงานแต่งงานของลูกทั้งสองนะพระยาค่ะ
สำหรับพิธีการแต่งงานเจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ในเวลานี้พ่อให้กฤษดา จัดเตรียมงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะประพิธีการอภิเษกสมรสเสร็จเรียบร้อย สมพระเกียรติของเสด็จพี่อย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ
เหลือเพียงแต่เจ้าทั้งสองคนเถอะลูกนันทยา
อ้าว
พร้อมไหมลูกฮะ
พร้อมแล้วเบค่ะ
ท่านราชครู ไปไหนมาเนี่ย
อ้าว เจ้าบางบัวโดม
ไม่ไม่เปิด
ถวายบังคมทุกพระองค์เลยพระเจ้าค่ะ
เจ้าบางบัวโดม
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ทำไมวันนี้เดินทางมาขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าล่าช้านะ
ขอเดชะ การที่ข้าหม่อมฉันมาล่าช้าในวันนี้เพราะนำข่าวดีมาบอกกับพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
ข่าวดี ข่าวอะไรกัน
ตอนนี้ทหารที่อยู่เขตชายแดน ได้นำความมาทูลว่าได้พบช้างเผือกงาเนียมเกิดขึ้นในป่าใหญ่พระเจ้าค่ะ
ฮะ
ช้างเผือกงาเนียม
ท่านราชครู
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
นี่เป็นความจริงหรือเปล่าเนี่ย
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะเสด็จพ่อ ช้างเผือกงานนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแสดงว่าพระซื่อเมืองทรงเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงรับรู้แล้วอีกไม่นานเสด็จพี่พระดอนจะขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ปกครองสิงห์โรจึงเกิดปรากฏการณ์ช้างเผือกเกิดขึ้นก็บอกมีความคิดว่าอยากให้เสด็จพี่พระดอนนั้นไปคล้องช้างเผือกเชือกนั้นกลับมาเป็นช้างคู่บุญบารมีพุทธเจ้าค่ะ
เหมาะสมแล้วเจ้าค่ะ
ช้าก่อนเบค่ะ เสด็จพ่อเบค่ะ แต่ว่าหม่อมฉันนันทยาเห็นว่าไม่สมควรด้วยหนทางภายในป่าก็มีแต่ภัยอันตรายทั้งนั้น และอีกไม่กี่เพลาข้างหน้าเจ้าพี่พระดอน ก็จะต้องขึ้นเรืองราชเป็นองค์จอมกษัตริย์แทนเสด็จพ่อแล้วหม่อมฉันกลัวจะเป็นดังเช่นคำโบราณที่เขาว่าเอาไว้ เมื่อทำการใหญ่ มักจะมีมารผจญหม่อมฉันไม่อยากให้เจ้าพี่ไปเบค่ะ
นันทยา เจ้าจะวิตกกังวลไปใหญ่ลูก ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
แต่ว่า
พ่อจะให้กฤษดาและมังปูโดมพร้อมเหล่าทหารหาร ติดตามไปด้วย
พุทธเจ้าค่ะ
พลดอนลูกพ่อ พ่อถือเป็นนิมิตหมายที่ดี เราพระสยามเทวาคงจะรับรู้ ว่าแผ่นดินศรีนุโรของเรานั้นจะมีการผลัดเปลี่ยนองค์พระมหากษัตริย์องค์ใหม่จึงเกิดเสวตกุญชรนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นพ่อใครอยากให้เจ้า จงนำพาสิ่งที่เป็นมงคลเหล่านี้ กลับมาสู่บ้านเมืองเราให้ได้
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ
โชคดี
น้อมรับพระบัญชาพะยะ
กระหม่อมจะดูแลเสด็จพี่ด้วยตัวกระหม่อมฉันเอง เชิญเสด็จพ่อเสด็จเข้าพักเถิดพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่เบค่ะ
นันทยาพี่รู้ว่านันทยาเป็นห่วงพี่
เข้าล็อก
แต่นันทยาไม่ต้องกลัวนะ พี่ไม่ได้ไปตัวคนเดียว พี่เชื่อว่า ช้างเผือกงาเนียมเชือกนี้ ต้องเป็นช้างคู่บุญบารมีของพี่อย่างแน่นอนพี่จะไปคล้องช้างเผือกงาเนียมเชือกนี้นำกลับมา เป็นของขวัญในวันแต่งงานของเราทั้งสองคนนะนันทยา
ล่ำลากันนานเหลือเกิน
หม่อมฉันขอให้เป็นเช่นนั้นนะเบค่ะเจ้าพี่แต่ว่าเจ้าพี่สัญญาได้ไหมเบค่ะว่าเจ้าพี่จะต้องกลับมาฟังข่าวดีจากหม่อมฉันนันทยาสัญญานะเบค่ะ
พี่จะรีบกลับมาฟังข่าวดีจากนันทยานะ
เสด็จพี่พุทธเจ้าค่ะขืนล่ำลากันนานแบบนี้เดี๋ยวช้างเผือกหนีจะไม่รู้จะจับตัวอะไรกลับมานะพุทธเจ้าค่ะไปก่อนไปก่อน
ดูแลตัวเองด้วยนะเบค่ะ
ไปก่อนดีกว่า
เราฝากด้วยนะ
เออเชิญเสด็จพุทธเจ้าค่ะ ครู หวาน
ราชบุตรพระดอนหารู้ไหมว่ามันเป็นแผน การของราชบุตรกฤษดากับราชครูมังปู่โดม มาแล้วครับลูกน้อง
โอ้เฮ้
ของมังปู่โดมครับนี่ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ จากท้องเรื่องมายาพิศวง มาแล้วครับ มังปู่โดมเขารู้จักกันดีครับ
เอาเฮ้ย เออปู่โดมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาแล้ว
มันพาเหยื่อมาให้แล้วเตรียมตัวให้ดี
ตามแผนนะ
เหยื่อมาแล้วเตรียมตัวไว้
ได้เลยพี่
ครู ใช่ไหมเนี่ย
ใช่พระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่เชิญเสด็จผู้เจ้าค่ะ
ไม่ใครกันจะมาปุโดมท่านรู้จักหรือเปล่า
ขอเดชะไม่รู้ว่าใครพระเจ้าค่ะถือมีดถือไม้ไม่ยืนขวางทางกูนี่พวกมึงเป็นใครกันวะ
ระวังตัวด้วยนะ
เฮ้ย กูจะบอกให้พวกมึงรู้นะเว้ย พวกกูคือมหาโจรทรัพย์สินเงินทองกูไม่ต้องการ
เฮ้ย
สิ่งที่ต้องการนั่นคือชีวิตองค์จอมกษัตริย์พายดอน
เฮ้ยเสด็จพี่
องค์ท่าน
ไอ้พวกโจรถอยท่านต้องการชีวิตเราอย่างนั้นเหรอ
พวกโจรพระเจ้าค่ะ
ก็ใช่สิวะ
เฮ้ย
เราไปสร้างความแค้นไหนกับเขา
ไม่ต้องรู้หรอกเว้ย
มึงตายแน่วันนี้พายดอน
ไว้ใจได้ป่ะเนี่ยไว้ใจได้ ระวังตัวพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
องค์จอมกษัตริย์พาระดอน
ตะโกนทำไม
วันนี้ถึงตอนถูกโค่น
และดุด้วย
มาตกอยู่ใน มือโจร
ปากเลอะอะไร
มึงต้องถูกโค่นโดยง่ายกูเป็นโจรเว้ย
จะขอชี้แจงมาแจ้งแก่ใจวันนี้กูหมายรับเหมา
ระวังตัวพระเจ้าค่ะ สามหาว
ถูกแบบเจาะจงองค์จอมเจ้าคงต้องถูกเผาแพ้พ่ายนี่มึงเดิน
ออกมานอกประตู
มีแรงปะวะ
เสมือนมาสู่
กูเดินมาไกลเว้ย
เฮ้ย
ความตาย
อย่าว่าลูกน้องกู
ไอ้นี่หูตาช้ำหมดแล้ว
มึงตายแน่วันนี้พายโดน
ฟังเลยนะ เสด็จพี่ระวังตัวพระเจ้าค่ะ
ยังไงมันก็ไม่รอด
เฮ้ยระวังตัวเว้ย
เราพาเดินไม่เคยคิดว่าจะมีมิตรเป็นศัตรู
ไม่ต้องคิดหรอกเว้ย
เขาเลี้ยงหมา เลี้ยงหมู มันยังรู้ ความหมาย อันคนเรา เลี้ยงหมา ธรรมดา มันเชื่องแต่มึงเป็นหมา ตาเหลือง
มันยังจะปากดีอีกพี่
คิดก่อเรื่องเลวร้ายใครเป็นหัวหน้าสั่งนะ ให้มึง มากัดเจ้านาย
ระวังตัวพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เอาเฮ้
ฆ่ามันให้หมด
เสด็จพี่หลบไปก่อนเลยทหาร
ฆ่ามัน
ระวังตัวด้วยนะมาปุโดม
ฆ่ามัน กิษณาปกป้องเสด็จพี่เองพระเจ้าค่ะ
ฆ่ามัน
เราจะครูระวังตัวด้วย
เอา เฮ้
เฮ้ย การที่นี่กูฆ่าศพกูไปก่อนเข้ามาเฮ้ย
กฤษณาระวังตัวด้วย
เฮ้ย
เสด็จพี่ระวังตัวพระเจ้าค่ะ
เอา เฮ้
เย้
เราจะรู้หรือไม่ มันเป็นแผนการของราชบุตรกฤษดากับมังโกโดม
อ้า
หวังจะเอาชีวิตของพระองค์
วเฮ้ เอามาดู
เฮ้ยอ่ะตาเดียวมึงจะมาสู้กูสองตาเลยก็ตายนะมึงเอาเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ความบาย
โอ้โหจันเจ้าตายซะแล้ว
เฮ้ย
อ้าวเฮ้
ใครใช้พวกมึงมาบอกกูมาเลย
ประดอนหวังจะเอาชีวิตกฤษดาเข้ามาขวาง
ไม่ได้เรื่องเลย แค่นี้ก็ทำไม่ได้แล้ววะ
มันเก่งนะพี่กฤษดา ไอ้พวกโจรนี่มันต้องการชีวิตพี่ แต่เจ้ามาขวางทางดาบพี่เอาไว้ นี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน
ท่านพี่ไม่น่าโง่เลย มาถึงขนาดนี้แล้ว ไม่รู้ตัวอีกหรือไงว่าโดนหลอกช้างเผือกไม่มีหรอกพระเจ้าค่ะ ที่กระหม่อมให้พระองค์มาที่นี่ กูหลอกมึงมาฆ่าไง
ไอ้กฤษดา
นี่พวกกู
ทำไมเจ้าทำแบบนี้
ก็มึงแย่งทุกอย่างไปจากกู
ล้อมไว้อย่าให้พลาดได้เลยนะพี่
กูต้องการทุกอย่างกลับคืนมาไอ้พาราดอน
นี่หรือ น้องชาย
ไม่รอดแน่
รวมสายโลหิต
ล้อมมันเอาไว้
มึงมาคิด ก่อกรรม ทำกับพี่ ทุจริต คิดออก นอกเวทีเจ้าดื้อรั้น อย่างนี้ไม่ดีงาม
คืนเชื่อคำตามคิวเป็นหลิวโล
อย่าทำแบบนี้เลยกฤษดา
คืนเชื่อพ่อ ฟังพี่ ไม่พลีพลา คืนรอช้าง
จะไม่ห้ามน้องเหรอ
ไม่ปรากฏ ไม่งดงาม ถึงเดินตาม พ่อก็เมิน ไม่เดินจูง
คนขุดบ่อตัวย่อมต่ำไปตามบ่อ
มึงตายแน่
คนที่ก่อกำแพงป้อมตัวย่อมสูง
ไม่ต้องมาสอนกู
คนที่ต่ำเพราะกรรม
พระดอน
นำชักจูงคนที่สูงเพราะรู้ชอบประกอบบุญ
กูตั้งใจใหญ่ยิ่งชิงอำนาจ จะฆ่าราช บิดา
อย่านะกฤษดา
ถ้ามาวุ่น
จะทำอะไรเสด็จพ่อ
ใครขาดขวางบ้านแตกเอ้ยแหลกเป็นจุล ไม่รู้คุณรู้โทษโดดเข้าฟันกฤษดาฆ่ามัน
ฆ่ามันเลยเจ้าค่ะ
ฆ่าไว้เลย
อ้า
ปล่อยหนีรอดไม่ได้
วเอ้
ฆ่ามัน
ตอนนี้
พลดอน ไม่รอดแน่
ราชบุตรกระนองตกอยู่ในวงล้อม
อ้าวเฮ้
เย้ พยายามหนีครับเจ้าบุตรของที่รบ
อย่างนี้ด้วย
ราชบุตร กฤษดามังคูโตมและกำลังฐานก็หวังตามจะเอาชีวิต พระดอนวิ่งมา
นะ
เหมือนมาเจอทางตันครับพี่น้อง มีทั้งแม่น้ำมีทั้งเหวลึกอันกว้างใหญ่ พระองค์จะทำอย่างไรครับ
อ้าวเฮ้ ล้อมไปเอาไว้อย่าให้มันรอดไปได้
จากพระเอกของเราต่อไป
อีน้องชั่ว มอง มอง มองเฝ้าจ้อง และมอง มองมองมอง เลี้ยวมองหา ช่อง จะไป มองมองมองเห็นคำเฝ้าครวญครำรำที่ไร มองจ้องจะไป มองทางไหน ไม่เห็น ทางมองไป ภัยขวางหน้า มองทางขวา ป่ามันขวางมองซ้ายไม่เห็นทางแม่น้ำขวาง ทางจะไป
เฮ้
เย้
ตามฆ่ามัน ไอ้พาราดอน
มองหลังทางลงเหวมีปล่องเปลวเป็นเหวใหญ่ มองหน้าหา ทางไปมองทางไหน ไร้ทางจรศัตรูจูบไล่หลังสุดหนทางสุดถอยทอนภาวะ สุดอาวรณ์จะรานร้อน จะรบรา
ไอ้พาราดอน กูจะฆ่ามึงอ้า
กฤษดา
วเฮ้
เสด็จพ่อ นันทยา เป็นห่วงแต่เมียเรา ป่านนี้เจ้า คงคอยหา พวงไปลับไม่กลับมา อนิจจา คงอาลัย ต้องลาแล้วเมียพี่ หมดทางหนีไปทางไหน ตื่นตันเห็นทางตายปากเหวใหญ่ คอยออกลี นาตยา เสด็จพ่อ ลา ลา ลาลูกต้อง ลาตาย ลา ลาลาเหมือนลูกไปไม่ได้ กลับมา
อนิจจาน่าสงสารครับ ข้างหน้าก็เหวลึกถอยหลังกลับก็ไม่ได้น้องชายตามไล่ล่า
ของเหลือแล้วโลกมนุษย์ เราเดินมาสุด หนทาง ไอ้พวก โจรร้าย มันตามร้าง มองหนทางล้มเหลว ไอ้พวกโจร ใจร้าย มันวิ่งไล่ กันแจ
เฮ้
ไอ้น้องชาย นิสัยแย่ ก็ตามแห ตามเห
ตามจับตัวไปให้ได้
ว ขอโดดเหวตาย กลายเป็นผี ก็เพื่อ จะหนี คนเลว
อ้าว
ตามมันไป
กฤษดาราชบุตร
กฤษดาลาก่อน
พระดอน
พระดอนมองเห็นสิ่งตาย
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยพระดอน
จง